อือหือ มันช่วยได้เยอะเลยนะ โพเมโร
ใช่ค่ะ
อร่อย
ตัดกันดีไหมคะ
มากมาก
โอเค
เอาล่ะ
มา
จานต่อไปที่พี่ควรจะกินก็คือ
ควรจะกิน เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่อาหารไทยตัวสุดท้ายก่อนแล้วที่เหลือเราเป็นอาหารแซ่บกัน
รู้ไหมว่านี่คือ มาจากเย้ายวน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นคือเป็นไทยด้วย
ใช่ค่ะ
ก็จะมีปลากระพง
มีหลายอย่าง
เขาเรียกอย่างปลากระพงเอามาทำนู่นนี่นั่นทอดตะไคร้
ใช
ทอดสมุน่ไพ
ค่ะใช่
ร
ทำเป็นลาบได้อีกเหมือนกัน
ลาบก็เยอะแยะเลยพี่เห็นเมนูและแอบดูเมนูแล้ว
มีเยอะ มีเยอะ ได้
อันนี้คือของโปรดของพี่ตั้งแต่เด็กเลย
ตัวนี้เบลแนะนำว่าห้ามพลาดเลยค่ะ ถ้าใครชอบของเข้มข้นเข้าถึงรสชาติหมี่กะทิของแท้ดั้งเดิมต้องตัวนี้เลยค่ะ
มีกะทิส่วนใหญ่แล้วที่เราจะเห็นกันก็จะเป็นเส้นสีชมพู
ใช่
แล้วก็ผัดเรียบร้อยรวมมาหมดแล้ว
ผัดถั่วงอกกับไข่
ใช่รวมมาแล้วแต่อันนี้เนี่ยมีการแยกมาให้
ใช่ค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษ
น้ำสุดพิเศษ
มารอเลยค่ะพี่แมนตักให้ชิมก่อนเลย เราไม่รอช้ากันละ
ของโปรดพี่เลย
แล้วเราก็จะหั่นหมี่มาเนี่ยเป็นประมาณม้วนๆพอดีคำ
แล้วก็มาปั้นเป็นก้อนนะสวยงามจ้ะ มันได้อารมณ์นะ
ใช่ค่ะ
นี่แน่ต้องกินกับอันนี้
ค่ะ กับถั่วงอกแล้วก็น้ำจิ้มนี่ค่ะ
โอเค
มันจะเข้ารสนี่เราก็ใช้เป็นเนื้อกุ้งกับหมูนะคะ
ฮะ
อันนี้สูตรพิเศษ
โอ้ต้องราดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่แม่มันจะเข้ากัน จริงๆ ถ้าอยากกินล้วนก็ได้แต่ว่าเราควรจะ กินกับน้ำจิ้มตัวนี้จะเข้าถึงกว่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไข่ถั่วงอก
ผักแนมผักแนม โอเค
ถั่วงอกนิดนึงกำ
เอาละ ได้
ลังไอ้นี่เลย จะเข้าเลยค่ะ อ่ะ
เอาละ
ลองชิมดูค่ะ
ชิมก่อน
<laughs> อ่า
อืหอมกะทิมาก
เราจะเปลี่ยนเป็นข้าวตังหรือข้าวเกรียบก็ได้นะคะ เบสตัวนี้
บอกได้ด้วย
หมายถึงวันข้างหน้าค่ะถ้าลูกค้ามา
อืม
ที่เป็นหมี่กะทิตัวเนี้ย
ใช่ใช่อร่อยมากเดี๋ยวก่อนนะ
เข้มข้นจริงๆ
หอมกะทิมาก
confirm confirm
อืม
ฟินไหมคะ
มากอะ คิดถึงแม่เลย อร่อยมาก
ค่ะเติมน้ำได้นะคะ เพราะมาแล้วอยากกินให้มันถึงใจอะค่ะโดยปกติโดยส่วนตัวชอบกินอะไรที่มันแบบ เข้มข้น
กินคำใหญ่เลยนะ
จัดเลยค่ะ <laughs> จัดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยอ่ะ ชนะเลิศโลกมาก ตาจะไหล
ช่วงที่ลองทานหรือทำมันออกมาแรกๆสั่งทุกวันเลยค่ะ
อร่อยอ่ะ
กินทุกวันชอบ
คือมันไม่หวาน มันนัว
ใช่มันกำลังดี
ต่อไปล่ะไม่อยากไปจากจานนี้เลย
โอเค
ชอบ
อ่ะ
แต่ใครอยากกินนะจานเนี้ย
เดี๋ยว
ไม่อร่อยหรอกเก็บไว้ให้พี่
<laughs> อันนี้เป็นจิ้นลาบนะคะ
เหนือละ
ใช่เรามาตัด part เป็นของแซ่บกันบ้างนะคะ
และดูชีวิตวกวนมากนะ
อาหารเหนือ คั่วแบบแห้ง
ใช่
นะคะ
มีถั่วเน่าด้วยไหมเนี่ย เออบางอาหารเหนือเขาชอบใส่ถั่วเหลืองอบแห้งเขาเรียกว่าถั่วเน่า
<laughs> เราจะใช้พริกแห้ง ส่วน ใช่ค่ะโอเค อันนี้ก็จะคั่วกับพริกแห้งทำสไตล์เหนือนะคะ
อืม
ทำแบบแห้งๆ
หอมมาก
<laughs> ค่ะ
มันได้ความเหนือมาก
ใช่ไหมคะ
เหนือมาก อืมแคบหมูอร่อย
แคบหมูก็คั่วเอง
เริ่มมุมมามแล้ว
<laughs> ข้าวเหนียวไหมคะ
โอ้เลิศอ่ะ
ตักเพิ่มเลยค่ะ
เหนือมาก ต้องมีถั่วเน่าด้วยแน่ๆเลยอ่ะเพราะมันเหนือมากมันมีกลิ่นของความเป็นเหนือ
ค่ะ
มันหอมสมุนไพรทางเหนือ
พริกคั่ว ใช่อันนี้จะทำต่างกันกับอีสานเราจะมีน้ำแบบ พอกรุบกริบนัวๆใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบคั่วแห้งเลย
อืม ที่สุดอ่ะ
<laughs> กินกับผัก
เกรงใจ เดี๋ยวไว้หลังกล้องก่อนนะ
<laughs> โอเค
โอ้อร่อย
โอเคนะคะผัก
โอ้เลย
โอเลย อ่ะเดี๋ยว
เหนือจริงๆคือพี่ไปทำงานเหนืออยู่2 ปีกว่า
อืม สไตล์นี้เลย ค่ะ เดี๋ยวเมนูต่อไปนะคะเป็นแกงรันจวนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเป็น
ชื่อเพราะจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะก็เวลาฟังมันก็เข้ากันดีแล้วก็ติดหูไหมคะ
ดูรันจวนมาก
ฟังแล้วรันจวนเดี๋ยวลองชิมก่อนว่ารสชาติเรารันจวนหรือเปล่าเราก็ใช้กระดูกหมูอ่อนนะคะมาต้มเป็นให้รสเผ็ดกับเปรี้ยวอะค่ะ แล้วก็เราก็มีใส่กะปินิดหน่อย
โอ้โหคุณเอ๋ย
รันจวนไหมคะ
สั่งเลยนะ
<laughs>
ต้องสั่ง
ค่ะ หาทานยากนะคะตัวนี้แต่ร้านเราก็มีนำเสนอมาขาย
ต้องสั่ง
<laughs> โอเคค่ะ The Must
ขออีกอันได้ไหม
ได้ค่ะ <laughs> จัดค่ะ เนี่ยเราจะมีใส่ตะไคร้
คุณเคี่ยวไม่กลัวเปลืองแก๊สเลยนะ
ไม่เลยค่ะอยากให้ของคุณภาพดีให้คนภูเก็ตได้ทาน
กระดูก กระดูกอ่อนจริงจริง
<laughs> ค่ะดูอ่อน นี่
อร่อยมาก
สูตรลับของร้านเราอยู่ <laughs> ฟินไหมคะ
อร่อยมากจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เราก็มีเคล็ดลับของเราอยู่นะคะ <laughs> มาหาทานได้ที่แซ่บแต่ที่เดียวนะคะกับเย้ายวน
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีกแน่ๆมีสมัคร
ขอบคุณค่ะ
member ไหมฮะ
มีค่ะเดี๋ยวก็เลยทยอยกันมาเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีโปรโมชั่นนะคะ
เหรอ
มาลดแล้วก็มาทานแล้วก็เช็คอิน
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรมีอะไรเป็นส้มตำอะไรพิเศษพิสดาร
ตอนนี้มีอาหาร special menu เป็นส้มตำปูอลาสก้าค่ะ
ทุกวันไหมฮะ
เป็นอาหารพิเศษเมนูพิเศษประจำวันดีกว่าค่ะ
เป็นประจำวันนะ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นเช็คอินแล้วก็เข้าใน Facebook ของร้านแซ่บแต้หรือเย้ายวนนะคะก็ลดโชว์กับพนักงานแล้วก็ลด 10%เลยค่ะ
เอาเป็นว่าถ้ามาแล้วเจอถามพนักงานได้ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไร
ได้เลยใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะเริ่มลงโปรโมชั่นใหม่ๆใน Facebook แล้วค่ะทุกคนก็จะสามารถทราบข่าว
ฮะ เอาละ ติดตามได้อันนี้ข้าวผัดอะไรเอ่ย
ติดตามตรงนี้ได้ ข้าวผัดอีสานค่ะ
ข้าวผัดอีสา
ใช่เป็นสูตรสไตล์ของเราเลย
น เอาว่ามา
แซ่บ
คือยังไงอ่ะมีหมูย่าง
มีคอหมูย่างมีแหนมแล้วก็มีแคบหมูค่ะแล้วก็ทานกันกับมะ
มีแหนม ครับหมู
แตงกวา พริก
ชิมเลย
ลองทานกับแหนมหรือกับคอหมูย่างดูนะคะมันจะเข้ากัน เราจะรวมของเด็ดของอีสาน มาไว้ด้วยกัน
อร่อยอ่ะ มันแปลกๆดู
รส ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ข้าวผัดที่เราเคยกินกันอย่างคุ้นเคย
เราจะมีสูตรพิเศษของทางร้านเรา แซ่บหน่อยนะคะ
ใช่ใช่ มันต้องกินพร้อมกับแหนม
ค่ะ แหนมคอหมูย่าง เพราะตัวนี้ก็จะ เด็กๆหรือใครก็พอทานได้ค่ะมันไม่เผ็ดเกินไปแต่ก็ยังคงความเป็นอีสานอยู่หรือบางคนยังไม่อยากทานลาบ
ไม่เผ็ดมาก
อยากกินของอยู่ท้องเลยก็สั่งเป็นข้าวผัดอีสานได้ค่ะ
อร่อยมาก โอ้ยกินเผ็ดๆเข้าไปแล้ว
ตัดด้วย signature หรือ pomelo ค่ะ
signature ตัดกันมั่วไปหมดละตอนนี้
<laughs> เข้ากันสดชื่นไหมคะ
โอ้โห พ่อครัวแม่ครัวเก่งนะ
ค่อนข้างเก่งมากทีเดียวค่ะ
ต้องซ่อนไว้ดีๆนะ
โอเค
<laughs>
เริ่มหวั่นใจ ค่ะ
อร่อยมาก
ค่ะเอายินดี
เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยขนมหวานกันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลย
ครับ